สบายดีจ้าป้าลุงมื้อนี้การน้องมานามาลินนำเด้อจ้า
น้องมานามาดินนำน้องมุก
เป็นอย่างน้องมานาคือเออบ่อยู่กับแม่เพราะว่าเออ น้องมานานะบ่ค่อยเมื่อแหละอันนั้นแม่เอ่ย
ฮะ
ให้ตามค่อย
เอาหายตามน้องมุกบ่
บ่ค่อยเข้าเหินพัด ห้องดังอยู่เหิน
น้องน้องมุกไปดินน้ำแล้วก็น้องมุกมาแล้วก็หายมานำแม่เพิ่นเอามาส่ง สวัสดีค่ะไป ม่วนบ่ดินน้ำเอ้ยมุกม่วนบ่ลูก จะนอนกะ จังซี่อันนั้นเอาไปส่งติดติดน้องมุกพี่น้อง ดินตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องบ่ว่ากันเนาะ น้องมุกก็ อ่ะขอบขอบขอบมุกขอบใจปลาลุงด้วยขอบมุกขอบใจปลาลุงด้วย ขอบมุกขอบใจปลาลุงที่เขามาเบิ่งเลย
ขอมูขอบใจด้วยจ้าที่เข้ามาเบิ่งซองครอบครัวสาวภูไท ขอให้อยู่ดี
ติดเดี๋ยวมุก
ขอข้อมูลขอบใจด้วยจ้าที่เข้ามาเบิ่งซองครอบครัวสาวภูไท ขอให้อยู่ดี มีแห้งเจ็บอย่าได้ใครอย่าปวดด้วยจ้า
ไข่ยาปวด
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอมูลขอบใจด้วยจ้า ติดต่อติดต่อนี่มานะมานะ
ว่าแม่น้องยางนุ่มเถอะ
นี่หนุ่มกะ
แม่เพิ่นว่ากินนุ่มเก่งๆพี่น้องเอ้ย
กินนุ่มเก่งชื่ออย่างแม่เอ้ย
ขอบมุกขอบใจป้าลุงทั้งหลายที่หาคอยให้กำลังใจครอบครัวสาวผู้ไทยเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ บ่ได้คอยเอาคลิปลงเนาะอยู่แต่กับน้องมุก เมื่อวานนี้ก็พากันไปขุด จิหล่อเนาะน้องมุกเนาะ
เอ้ย
ไปขุดจิหล่อมา ได้น้อยหนึง เหลื่อมลูกมันเหลื่อมมันนะ
เยอะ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  เยอะ คอ คอพี่
แม่ยังนี่แม่ยังนี่ แม่ยังนี่น้องมานา
บอก
นี่
บอก
อ่านด้วยตัวยังเนี่ย
บอกอังกฤษ
นางฝ่าบ่เด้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 กระตุน
นี่นี่นี่
ตกเลยเหรอ
แม่ใส่ให้แน่
ใช่
ใส่ให้แน่ขอโมขอบใจเด้อจ้าที่เขามาเบิ่งซองครอบครัวสาวภูไท ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนอยู่มันขวัญยืนขอ
<laughs> เว้าต่อได้ไหมขอหยังอีก
ลืม
อะไร
เจ็บอย่าได้ใครอย่ามีเด้อจ้าขอให้ร่ำรวยร่ำรวย น้องมานามาลินนำน้องมุกเด้อจ้าน้องมานาติดน้องมุกเด้อจ้า
น้องมานาติดติดไอ้หมกเนาะ
ทานค่อยสิไปลิ้นเธอหนึ่งลงทานมานาอยู่นี่แหละสิให้ตามไปบุญ
ให้ตามพวกคุณเลย <laughs>
ถ้าเบิ่งควายประตูจังหน่อยนี่จังหน่อยค่อยสิเอออ้อหน่อยอ้อไปกินน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยสิอัดประตูถ้าเบิ่งว่ามานาสิเป็นแนวใด
จะน้อยมานาหายหาเจ้าอีก
ให้หาแนวใดค่อยก็
ดินนี่แหละมันเย็นดีลูก
เออ กินน้ำก่อน จิได้ ก็ ขอพี่
แม่ยังนี่แม่ยังนี่
มุก
แม่ยังนี่น้องมานา
เอบอก
นี่
บอกอังกฤษ
อ่านด้วยตัวยังเนี่ย
บอกอังกฤษ
นางฟ้าบ่เด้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 กระตุน
นี่นี่นี่
ตกเลยเหรอ
ไม่ใช่ให้
ใช่
ใช่ให้ ปุ่น ปุ่น พี่นี่ นี่
เมื่อยเต้นเลยพี่น้อง
อยู่พี่ นี่นี่นี่ กิ้วกิ้ว นะพี่พี่พี่ กิ้ว
โอ้ยเสียงยำหยาบอยู่ เสียงยำหยาบอยู่ ใช่ใช้ปีกบ่
มาใส่ไปนี่ ใส่อะไร คอยจะลืมเขาใส่
นี่ใส่จะได้ใส่ละเบิ่งเบิ่งเบิ่งถือก่อนนะ
ลืมลืมลืม เอา
จังสี่บ่
อือฮึลองชิแมน
อ้าวบ่ถึกซ้ำ เบิ่งแม่เบิ่งก่อน น้องมะนาวอยากใส่บ่
คอยนึกว่าน้องมานาสิให้ได้แกมาให้ในหนึ่งอยากกอดคอยเลยอย่าเลย
โอ้น้องมะนาวอยากใส่เบิ่งเบิ่งแม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งตาใส่ให้ มาปิดหลังมา
ปีหลังนะปีหลัง
ปิดหลังทางนี้ลูก
หลังเอ็ดแบบนี้นี่ปีหลังนี่
ปิดทางนี้ล่ะนี่
เอาอยากให้คนมา
บินทางนี้ลูกบินทางนี้อายืนขึ้น
เอา
ยืนขึ้นลูก
ยืนขึ้น
อึบอับ อ้าวมาเบื้องนี่
แต่ก็มาอยู่ในคอวะ
ปลาทบบินเลยบาทนี่ ปลาเธอเห็นบอกพูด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 
หาอย่างมามาสิ
นี่ไปสิไปไปสิไปใส่ทางหนา โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ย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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่ บินทางหนาก็เป็นเลยบาทนี่ลุย เออใส่ทางนี้เอ้ย มันจังแม่น
อีเมฆก็มาเป็นโบเลยแล้วนะคอยชิมาเป็นโบคือนี่ ไว้มาเป็นโบคือนี่
ไอเอ้ยมุกมัดเป็นโบให้นี่ลูก
คอยได้กันนะ ช่วยโอ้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 ย
ตำลูกตำเอ้ยเขาเอ้ยเขามัดบ่เป็น
มันน่าตีนะ
อะไรมัดด้วยแบบนี้
ให้แบบนี้กัน
เออ ดึงมานี่ ดึงอีกโอเค
จ้า
เอ้ยมุกเอ้ยมุกกับมัดบ่เป็น
บินทางก้นก็ได้แต่แบบนี้นะ
เออ
เออ
บินทั้งโกนเอื่อยว่าบินทั้งโกน
บินก้น ดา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  ดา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 โอ้ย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  ดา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระทึกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ดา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 
น้องมุกกับบ่มีหมู่แต่เก่ายังว่า ได้น้องรัตนาอยู่นำรัตนากับกลับบ้านนะพี่น้อง
กี้กับกับกี้กับ
ตกแล้วลูกเรือตกเตียง
หยุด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  ห้ามห้ามเลยอู้อู้อู้ ตอนรัตนาแกงชัย สิใส่ได้ยิบว่าเป็น
หัวใหญ่
ใหญ่
หัวใหญ่ จะเอาจะเอาอย่างใส่เนาะเบิ่ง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 ป่าใส่
หัวรัตนา
อ้าตัวสารพัดหลงมุกเอ็ดหายเนาะ อ่าเถอะ
แล้วก็บินเลยวันนี้นี่
บินเลยป่านี้อย่าตกเตียงเด้อบินเด้อ
กี้กับกับกี้กับกับ อย่าตกบิน กี้กับกับกี้กับกับกี้กับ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 กิ๊บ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  กิ๊บ ขี้กับกับขี้กับกับขี้กับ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 กิ๊บกิ๊บ ขี้กับกับ ขี้กับกับ
คลิปนี้ก็มีแต่เบิงซองไอ้น้องฟอนเต้นกันอยู่พี่น้องเลย
กับกับ
เออบินเลยบินเลย
ไปบิน บิน บิน บิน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  เบิ่งมามามา อย่าติงเด้อมานะ เขาว่า ถ้ามันเอ็ดได้เสือมีโทมัดชื่อๆนั่นแหละ มัดเป็นอย่าง เอายางมัด
ยังมัดมองเลย
ขี้กับกับขี้กับกับขี้กับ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 แม่มัดมาต่อให้เลยมาต่อให้แน่
เอ้ยมุกเอ้ยมุกเป็นผู้ห้องพี่น้อง
มาต่อให้แน่แม่
มัดดิสิละ มัดดิสิละ
ชาชาชา ชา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  ชิกิชิกิชิกิคาคาคาชาชา
สามเถื่อสี่เถื่อเอ่ยมัดไปนั่นนี่
มัดบ่ได้แม่มัด ก็ว่าความที่ดีที่สุดก็คือ
ว่า มัก
อ่ะกี่กับกับไปเลย
กี่ไปเลยจากใดพี่น้อง
กี่กับกับกี่กับกับกับเออเออเออ กี่กับกับ
อามาลาป่าลาลงไป
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้า
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง